ข้อมูลการเช่าซื้อจากบริษัทผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเป็นหลักฐานที่นางทองตัดสมณะอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ชาวบ้านโนนในอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นและลูกสาวนำมาแสดงให้เห็นแล้วก็อ้างว่าเป็นหลักฐานที่นางทองตัดถูกหลอกให้เซ็นชื่อไปทำสัญญาเช่าซื้อจากผู้ให้บริการโทรศัพท์ค่ะ นางทองตัดบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ขณะที่พักผ่อนอยู่ในบ้านเนี่ยมีชายหญิงคู่หนึ่งจำได้ว่าเป็นคนในหมู่บ้านใกล้เคียงกันนะคะเข้ามาชวนคุยสักพักก็ให้ไปซื้อโทรศัพท์มือถือโดยจะให้ค่าจ้าง หนึ่งพัน บาทหากตกลงจะเอารถมารับก็เลยหลงเชื่อตอบตกลงไปค่ะชายหญิงคู่ดังกล่าวพาเดินทางไปที่ศูนย์ให้บริการโทรศัพท์มือถือห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีกสามแห่งในจังหวัดอุดรธานีพอไปถึงเจ้าหน้าที่ให้เซ็นชื่อในเอกสารเช่าซื้อโทรศัพท์มือถือหกเครื่องได้รับเงินค่าจ้าง หนึ่งพัน บาทตามที่ตกลงกันแล้วก็ซิมการ์ดของค่ายค่ายหนึ่งหนึ่งชิ้นนะคะแต่ไม่ได้รับสินค้า โดยมากำชับด้วยว่าถ้ามีเอกสารอะไรส่งมาที่บ้านให้เอาไปทิ้งถังขยะเลยเพราะไม่มีผลอะไรค่ะ จนกระทั่งพอกลับมาถึงบ้านลูกๆหลานๆตามหาตัวเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังสุดท้ายมารู้ตัวว่าถูกหลอกนะคะ นางจำรัดโพเขียวลูกสาวของผู้เสียหายบอกว่า พาแม่ตระเวนเข้าออกสามจุดที่ยายทองตัดไปทำธุรกรรมเช่าซื้อมือถือเอาไว้ค่ะ สรุปแล้วเนี่ยหกเครื่องจริงๆจากสามค่ายโทรศัพท์นะคะ แถมเป็นสัญญาเช่าซื้อแบบทำสัญญาผ่อนสิบสองงวดค่ะก็ต้องจ่ายงวดหนึ่งเนี่ยหกร้อยถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทขึ้นอยู่กับยี่ห้อของโทรศัพท์ยังไม่นับรวมที่ไปทำสัญญาผูกเบอร์รายเดือนอีกรวมๆแล้วเสียหายไปกว่าแสนบาทค่ะไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะซึ่งหลังจากเกิดเรื่อง ผู้เสียหายค่ะคุณยายทองตัดเครียดเลยนะคะอยากจะผูกคอตายโชคดีที่ลูกหลานมาช่วยกันได้ทันตอนนี้ขอให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี ล่าสุดค่ะตำรวจเรียกผู้หญิงคนหนึ่งที่ผู้เสียหายอ้างว่าเป็นหนึ่งในสองคนที่มารับตัวไปทำสัญญามาสอบปากคำตอนนี้รอข้อมูลนะคะว่าทำกันเป็นขบวนการมีใครเกี่ยวข้องบ้างอีกหรือไม่ค่ะ